จอดรถในปั๊มต้องระวัง วันที่ เจ็ด มิถุนายน เพจฮันเตอร์ได้โพสต์ข้อความระบุว่า แก๊งแทงหม้อน้ำ เวลาคุณขับรถไปต่างจังหวัด จอดรถเข้าห้องน้ำ จะมีคนเดินมาทางหน้ารถ ในมือมีเหล็กแหลมอันเล็กๆ จะแทงไปที่หม้อน้ำรถ และหลังจากคุณเสร็จธุระแล้วขับออกมาประมาณ ห้าถึงสิบ กิโลเมตร น้ำจะรั่วออกจากหม้อจนหมดความร้อน เสียงจะขึ้น เครื่องจะผิดไปจากเดิม คุณก็ต้องจอดรถ เปิดฝากระโปรง เพื่อหาสาเหตุ ช่วงนี้จะมีหน้าม้าที่เขาคอยตามคุณมาห่างๆ จะแสดงน้ำใจช่วยเหลือ ในเวลานั้นคุณก็จะดีใจที่พบคนมีน้ำใจ เขาก็จะบอกคุณว่าไม่มีอะไรคงเสียนิดหน่อย พอดีทางที่เขาจะผ่านไปมีอู่ซ่อมรถอยู่ เดี๋ยวจะช่วยลากไปส่งให้ แล้วคุณก็ยอมให้เขาลากไป พอถึงอู่ผู้หวังดีก็ร่ำลา บางทีคุณเกรงใจ ยังยัดเงินให้เขาอีกร้อยสองร้อยเป็นค่าน้ำใจ ช่วงที่รถถึงอู่ ช่างจะบอกว่าเดี๋ยวขอถอดดูก่อนแป๊บเดียว มันช่วยกันถอดออกมาหมดครับ ถอดฝาสูบออกมากอง แล้วบอกว่าน้ำแห้งฝาสูบโก่ง ลูกสูบไหม้ ต้องเปลี่ยนราคา สองหมื่น กว่า ซึ่งผีถึงป่าช้าก็ต้องทำ ไม่ทำก็ไม่กล้าทิ้งรถ บางรายโดนไป สามหมื่น สี่หมื่น พวกมันก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย แค่เอาของประกอบกลับคืน แกล้งทำช้าๆ โดนกันมาแล้วแถวเส้นต่างจังหวัดที่ระยะทางไกลจากตัวเมือง ตำรวจเคยจับที่อำเภอชะอำ โคราช ขอนแก่น แต่พวกนี้มีหลายพวกโดนจับย้ายไปที่ใหม่ และเป็นเพิงสังกะสีบ้าง ไปเช่าอู่ร้างบ้าง คือย้ายหนีได้ทันที ก็บอกต่อๆกันครับ ผมไม่อยากให้เกิดกับพี่น้อง หรือลูกหลานพวกเราครับ เพราะบางทีทำเป็นรู้ทันมัน มันไม่ยอม มันก็จะมีพวกมาทำร้าย หรือปล้นเลยครับ เวลาเข้าห้องน้ำปั๊ม อย่าทิ้งรถ ผลัดกันไปนะ